สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้ชก
ก็วันนี้ก็ยอมรับว่าน้องเขามาดีครับ แล้วก็แก้เกมมาดีแล้วเราพลาดก่อนครับ
ในช่วงยกหนึ่งยกสองที่เราโดนโดนนับก่อนไหมหรือว่ายังไง
โดนนับช่วงยกสองครับ
ยกสอง
ครับผม
จังหวะนั้นเป็นโดนโดนอะไรครับ
โดนก้านคอครับก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าโดนอะไรครับวันนั้น
แต่เราสังเกตน่าจะโดนก้านคอใช่ไหมครับ
ครับผมก็เข้ามุมมาถามทีมงานว่าผมโดนอะไรโดนก้านคอ
แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นมาตอนตอนที่เราลุกขึ้นมาเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นพยายามคิดว่าต้องลุกครับต้องลุกยังไงถ้าไม่หลับต้องลุกแน่นอนครับ
แล้วก็กัดมันสู้ไงก็ต้องขึ้นมาให้ได้เลย
ครับการสู้ใช่ครับก็ต้องกลับเอาจะกลับมาให้ได้ครับ
พอพอผ่านช่วงยกสองไปแล้วระคังเป้งยกที่สาม
ก็
เราแก้เกมยังไงพี่เลี้ยง
ก็ ก็เร่งเอาคะแนนคืนครับเร่งเร่งเพื่อจะข้ามมา
เอานับคืนให้ได้
ใช่ครับ ก็มาพลาดโดนโดนนอกยกสี่
แล้ววันนี้ทำไม่สำเร็จครับอยากขอโทษใครบ้าง
ก็ขอโทษครับขอโทษทีมเซียนมวยที่ติดตามเล่นนะครับ ก็ไฟนี้ก็แพ้ครับ ก็ไม่มีแก้ตัวครับ เดี๋ยวสู้กันใหม่ครับผม
เป้าเป้าหมายในชีวิตเราอะเอ้ยข้างหน้าอะไรเราเรามีเป้าหมายไหม
เป้าหมายก็อยากชิงแชมป์ครับอยากชิงแชมป์แต่ต้องทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ครับ
เท่าเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสี่ประมาณนี้ครับ
น้ำหนักเก่งเราเลยที่สอง
ครับ ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสี่
เอาละครับเป็นกำลังใจให้ครับวันนี้ทำให้สำเร็จ
ครับผมก็ขอโทษครับก็ไฟหน้าเอาใหม่นะครับผม
ครับ